ครับครับหนึ่งสองสาม
ทุกการต่อลูกอะไรต่างๆที่ออกมานะครับ
ซื้อใจจริงๆตัวผมเองนะครับ นักเตะทุกคนโค้ชด้วยที่นำทีมมาถึงจุดนี้ได้นะครับ
มีภาพจริงซะแล้ว
เรามีโอกาส เราเล่นของเรา นักเตะของเราเยี่ยมจริงๆนะครับขอชมเชยนะครับ
เป็นประตูเหนียวอ่ะ
ขอบคุณครับ
โดแดงเนี่ย
อ๋อไก่ไก่ไก่ครับผม ผิดอันแล้วยัง นี่มันต้องไก่
ไม่เกรงใจใครเลยว่ะ
สรุปคือ แล้วแต่อ๋อนี่ โอเคโอ้โหมีไข่ด้วย แจ่มมาก
ไทยจุดไหนไปสู้กับญี่ปุ่น
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเองเขาเดินทางมาเขามีเวลาปรับไม่กี่วัน ญี่ปุ่นฝนตกด้วยอากาศน่าจะมีความชื้นมีความเย็น นะครับแล้วบ้านเราก็อาจจะมีความร้อนด้วยนะครับส่วนเราอยู่ที่เนี่ยสี่สิบเจ็ดองศาวันนี้วันนี้สี่สิบเจ็ดองศา นะครับเรากลับไปเนี่ย สามสิบแปด สามสิบเก้าที่บ้านเราไม่มีปัญหาแล้ว <laughs> นะครับฉะนั้นเรื่องเรื่องสภาพอากาศเราค่อนข้างดีคุ้นอยู่แล้วฉะนั้นเราคิดว่า ยุทธวิธีในการเล่นนะครับนะสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยภายนอก แต่เราต้องรู้ยุทธวิธีในการเล่นว่าเราจะเล่นกับเขายังไงเรามีข้อมูลตอนนี้นะครับเราก็มีสเกลนะครับมีวิดีโอ analysis นะมีการเก็บข้อมูลของญี่ปุ่นว่าเขาจะใช้ใครเป็นสิบตัวแรกจะเปลี่ยนตัวใครบ้างนะครับซึ่งเรารู้ระบบวิธีการอยู่บ้างถ้าเด็กทุกคน เข้าใจแท็กติกเราก็สามารถที่จะต่อกรได้เหมือนกันนะครับ
อย่างเรากลับไปเราเวลาน้อยกว่าเขาวันหนึ่งเรื่องความเหนื่อย
เมื่อวานจริงๆแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกเสียใจแล้วคือคืออาจจะมีน้ำตาคลอมาบ้างเพราะอะไรเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้เสียใจเพราะความพ่ายแพ้แต่ เห็นใจ รู้สึกเจ็บปวดแทนน้องๆว่าวันนี้น้องๆเล่นในเขาเรียกว่าเหมือนกับกระทะ ซึ่งมีความร้อนซึ่งพวกเราไม่ได้ลงไปเล่นเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันร้อนยังไงแต่วันนี้เด็กวิ่งเก้าสิบนาทีไม่มีหมด แสดงว่าเขามีความทุ่มเทแล้วทุกคนพอกลับไป ก็ ก็ทุกคน <laughs> หลั่งน้ำตานะโดยเฉพาะมุ้ยเอง ซึ่งเห็นว่ามุ้ยเองก็นะตังหรือหลายเจหรือหลายๆคน เขาเขาเจ็บปวดแต่วันนี้เนี่ยเราต้องทิ้งความเจ็บปวดเพื่อที่จะไป สร้าง รอยยิ้มนะที่เมืองไทยในวันที่หกนะครับ
นอนหลับไหมครับเมื่อคืน
เอ่อพยายามพยายามหลับอยู่เหมือนกันนะแต่ก็มันก็คิดหลายๆเรื่องคิดเรื่องเกมที่เกิดขึ้นคิดแผนที่จะเจอญี่ปุ่นต่อคิด อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น แต่เราก็คิดว่านั่นคือฟุตบอลเราเราต้องมีเขาเรียกว่า อยากอยากให้ให้คนไทยรู้ว่าวันนี้เนี่ยเราเราอยากจะบอกว่า ทุกคนได้ได้ทำการบ้าน ทุกคนได้วางแผน ทุกคนได้ไม่ใช่อยู่นิ่งนิ่งนอนใจเฉยๆว่ามาแค่แค่แข่งให้จบ แต่เราอยากจะบอกว่าวันนี้ฟุตบอลไทยพัฒนาเพราะอะไรเพราะว่าแฟนบอล เพราะว่าทุกคนให้การหนุนหลังไม่ใช่เฉพาะนักบอลอย่างเดียวผู้